สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ต้นลูกแพร์นะคะ ตอนนี้ลูกแพร์เริ่มโตแล้วอะค่ะ ก็ เริ่มจะกินได้แล้วนะคะ ก็คือ จะต้องรอให้ มันสุกนิดนึงอะค่ะ แล้วมันก็จะฉ่ำนะคะ แต่ตอนนี้ก็กินได้ค่ะ แต่ว่า มันก็จะออก เปรี้ยวหวานนะคะ ก็วิตามินซีสูงมากนะคะ ลูกแพรที่บ้านที่มี2ต้นด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูลูกแพรกันนะคะ อันนี้ก็คือสวนผักน้อยๆนะคะ ซึ่ง หลากหลายมากอะค่ะ มีทั้งคะน้า ผักกาดนะคะ มี มะเขือเทศนะคะ มีกะเพรา ก็มี คิวคัมเบอร์ แตงกวาค่ะ เอามาดูนะคะ อันนี้ กิ่งมันหนักมากเลยอ่ะ ลูกแพรนะคะ ลูกแพรตอนนี้กิ่งนี่จะหักเลยอ่ะ ลูกเยอะมากๆค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะ สวยจังเลย เนี่ยตอนนี้ ลูกนี้อะค่ะ มันยังแข็งอยู่เลยอะนะคะเดี๋ยวต้องรอให้นิ่มนิดนึง แต่กินแบบ แข็งนิดนึงก็อร่อยอะค่ะ มันจะออกเปรี้ยวหวาน แต่ถ้ามันสุกแล้ว มันก็จะ ออกหวาน ถ้ามันสุกแล้วมันจะหล่นจากต้นนะคะ ลูกแพร เนี่ยค่ะ ที่บ้านนี่มี2ต้น ค่ะ โอ้เยอะมาก ลูกมันเยอะมาก อู้ <laughs> กระรอกก็ชอบกินนะคะ นี่ เยอะมากมาก เนี่ยต้นนี้ก็ลูกเยอะมากๆเลย อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ต้องซื้อผลไม้แล้วค่ะ กินลูกแพรไปแล้วกัน <laughs> มีทั้งลูกแพรลูกพรุนนะคะ แล้วก็มีทั้งแบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยววันหลังเราจะมา ให้ดูต้น ลูกพลับนะว่าเป็นยังไงนะคะ นะคะ โอ้ ค่ะ เย้ เนี่ย ลูกนี้ใหญ่มาก นี่เป็นพวงเลย ค่ะ อีกามันก็ชอบกินนะคะ ลูกพรุน ลูกแพร <laughs> เดี๋ยววันหลังมาดูลูกพลับกันนะคะ อีกาเยอะมากเลยแถวนี้ อือฮึ มีทั้งอีกา มีทั้งกระรอก <chuckles> นี่ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวหวานนะคะช่วงนี้ แต่ถ้าสุกแล้วจะหวานมาก หวานฉ่ำ ค่ะ มันจะแข็งนิดนึงนะคะ คือมันจะกรอบอะค่ะ อร่อย